สวัสดีค่ะมาพบกับครัวหรรษานะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาทำแกงเคยไข่เป็ดกันค่ะซึ่งเป็นเมนูของภาคใต้นะคะ อย่างแรกนะคะเราก็จะมาตำเครื่องแกงกันก่อนค่ะ ใส่ พริกไทยเม็ดค่ะลงไปค่ะ หลังจากที่พริกไทยเม็ดของเราละเอียดแล้วนะคะเราก็จะมาใส่ พริกแห้งค่ะลงไปตำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาใส่พริกแดงจินดาค่ะ สดค่ะ ต่อไปนะคะเราก็จะใส่ กระเทียมนะคะแล้วก็ หอมแดงค่ะ ต่อไปก็จะเป็นตะไคร้ค่ะ จากนั้นนะคะก็จะเป็นขมิ้นค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะก็คือกะปิค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ชามนะคะ เรามาเริ่มทำกันเลยนะคะใส่กะทิลงไปค่ะ เปิดเตาค่ะ พอกะทิร้อนแล้วนะคะเราก็จะใส่พริกแกงที่เราตำลงไปค่ะ พอเขาเดือดแล้วนะคะเราก็จะใส่ไข่เป็ดนะคะที่เราตอกเอาไว้ลงไปค่ะ มันมีบางลูกที่แตกนะคะไม่เป็นไรค่ะใส่ลงไปค่ะ แล้วก็อย่าคนนะคะเดี๋ยวไข่แดงเขาจะแตกค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ ใบมะกรูดค่ะ พริกขี้หนูค่ะ เป็นลูกโดดนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ พอไข่สุกแล้วนะคะ เราก็ปิดเตาได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับแกงเคยไข่เป็ดวันนี้นะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ